ผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้าง บริษัท อสมท จำกัด มหาชน
ไทยกัมพูชาบรรลุข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวหลังเที่ยงคืนวันนี้ขณะทหารยังคุมเชิงจนกว่าจะมั่นใจในสถานการณ์
สวัสดีครับผมพลโทสินภาคกลางนะครับภาคที่สองครับ ผมยังอยู่นะครับอยู่กับ พี่น้องประชาชนแล้วก็ปัจจุบันผม อยู่กับลูกน้องหน้าแนวครับ
แม่ทัพภาคสองอัดคลิปโต้ fake news กัมพูชาลั่นยังแข็งแรงเป็นขวัญกำลังใจทหารแนวหน้า อดีตพ่อค้าขายปลีกผลไม้คลั่งไล่ยิงรปภแม่ค้าดับคาตลาดอตกห้าศพเจ็บสองก่อนยิงตัวตายเป็นศพที่หกแขนถูกคนตายกรีดรถ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เก้าข่าวค่ำสำนักข่าวไทยอสมทนะครับ วันนี้วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ วันจันทร์ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผมสุทธิวัฒน์ หงส์ภูริพัฒน์และคุณวรรณสิริสิริวัลนะครับ Facebook Live เข้ามาคุยกันเก้าข่าวค่ำผ่านทางแฟนเพจสำนักข่าวไทยได้นะครับ ตามต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ดูเหมือนว่าน่าจะมีท่าทีไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
เนื่องมาจากข้อตกลงหยุดยิง แต่ก่อนที่จะถึงระยะเวลาหยุดยิงหลังเที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไป อยากให้เกาะติดสถานการณ์เรื่องนี้กันนะ
อืมใช่ค่ะ
นะฮะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมก็ถึงไม่หยุดยิงกันเลยทำไมต้องรอให้ถึงอีกหกชั่วโมงข้างหน้านะคะและที่สำคัญคือชาวบ้านที่ตอนนี้ออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเนี่ยอย่าเพิ่งกลับเข้าไปนะคะอย่าเพิ่งกลับเข้าไปขอให้ชัวร์ก่อนค่ะเหมือนทหารบอกอะนะว่ายังไงก็ยังคงตั้งรับอยู่นะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเที่ยงคืนหรือเปล่านะคะ
ฮะ ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ ใช่นะครับวันนี้ลอง Facebook Live เข้ามาคุยกันก้าวข่าวข้ามผ่านทางแฟนเพจสำนักข่าวไทยนะครับแล้วก็ตามสถานการณ์ล่าสุดกันเลยครับที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับในเวทีการเจรจาซึ่งมีทั้งฝ่ายไทยฝ่าย
ค่ะ